สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้วัน อังคารที่ 6 ตุลาคมนะครับ เราเจอกันเหมือนเช่นเคย วันนี้บอลน้อยเหมือนเดิม แต่ว่าวันบอลน้อยๆแบบนี้ อย่าไปประมาทมันนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับ บอลตัวเลือกถือว่าน้อยมาก แต่ว่า โอ้โหผม ตัวที่ผมคัดให้มาทุกตัวนะครับ ในคลิปก็บวกนะครับ เบอร์ตองก็บวกเมื่อวานเบอร์ตองเป็น top odds นะครับ กินนิ่มเลย แล้วก็ทั้งหมดผมคัดให้ไป 4 ตัว นะครับ เข้า 3 เจ้า 1 นะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ ถ้าใครตามนะครับ ก็ถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบนี้ทุกวันนะครับ สแกน QR code เข้ามาตรงนี้ครับ สแกนแล้วคุณจะได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับ แบบฟรีๆเลยนะครับ เข้าทันทีเลยนะ ผมก็จะคัดทีเด็ดแจกทุกวันตัวเบอร์ตอง ตัวเน้นตัวอื่นอะไรเงี้ยแจกนะครับ พูดคุยกันได้สอบถามได้นะครับสำหรับฟุตบอล ทัศนะ ว่าผมชอบอะไรอะไรเงี้ยถ้าตรงกันก็จัดนะครับอันนี้มีประโยชน์มากนะ อีกหนึ่งช่องทางที่มีประโยชน์ไม่แพ้กันครับ เว็บไซต์ FM99bet นะครับสำหรับนักเชียร์บอล สายบู๊สายลุยทั้งหลาย ผมแนะนำใช้เว็บนี้นะครับ ดีที่สุดแล้วครับ คือปลอดภัย 100% ระบบดีเยี่ยมนะครับ ฝากถอนโอนจ่ายทำได้รวดเร็วทันใจ ตอนนี้มีโปรใหม่นะครับ ก็ โบนัสยอดเสียรับได้ทุกวัน คือสมมุติเวลาคุณได้เต็มๆถูกป่ะ แต่ว่าเวลาคุณเสียปุ๊บเนี่ย คุณกด รับโบนัสยอดเสียได้ ครั้งละ 2% วันละ 2% ครับ วันหนึ่งกดได้ 1 ครั้งสะสมยอดได้สูงสุด 1 วัน 1,500 บาท เหมือนเชียร์บอลแล้วมี cashback ตรงนี้ดีมากนะครับ add ไลน์มาสมัครกับเว็บได้โดยตรงนะครับที่ @fm99bet นะครับ แต่ว่าก่อนอื่น สแกน QR code มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ วันนี้ครับเกมที่ผมเลือกมานะเป็นศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับสหรัฐอเมริกา ก็เตะในช่วงเช้าๆเลยนะครับ Nashville ทีมน้องใหม่นะครับ พบกับมินนิโซตายูไนเต็ด Nashville ตอนนี้ผ่านไป 14 นัดมี 17 คะแนนนะครับ ส่วนมินนิโซตา14 นัดมี 22 คะแนนนะครับ ฟอร์มต้องบอกว่าค่อนข้างต่างกันนะครับ Nashville เนี่ย ช่วงหลังดีเลยครับ คือช่วงต้นนี่พวกเขาออกสตาร์ทเป๋นะครับ ก็ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมา 8 เกมหลังสุดแพ้นัดเดียวนะครับ มินนิโซตา ชนะแค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุด แต่ว่ามินนิโซตาเป็นทีมที่ กล้าได้กล้าเสียครับ เกมรุกดุดัน เกมรับก็พร้อมจะโดนเหมือนกัน ซึ่งเป็นมวยถูกคู่เพราะแนชวิลล์เนี่ย ผมดูทรงแล้วน่าจะเล่น play safe เป็นหลัก เพราะว่าแนวรุกเนี่ยค่อนข้างทื่อนะครับ ก็จะมีตัวเก๋าๆอย่างเดสแมคคาร์ตี้ จาริโอนิบาบาอะไรพวกนี้คอยคุมจังหวะเป็นตัวเก๋าใน MLS ละแต่ว่าทางฝั่ง มินนิโซตาเนี่ยผมชอบแนวรุกชอบ 3 ตัวบนมากๆ ไคคามาร่าคนนี้อดีตกองหน้าของมิดเดิลสเบอร์ โรบินลอต ตัวทีมชาติฟินแลนด์ แล้วก็เอมานูเอลเรโนโซนะครับเป็นตัวปีก ชาวอาร์เจนติน ดูแล้วมันจี๊ดกว่าครับ แล้วก็น่าจะสู้กันได้สนุก คู่นี้เนี่ยผมว่าออกได้หมดทุกหน้า เรทนะครับ เปิดเอาเนชวิลต่อ 0.25 ผมชอบมินนิโซตายูไนเต็ดมากกว่านะครับ แนะนำนะครับ วันนี้นะครับให้เชียร์มินนิโซตาครับจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ